กลับแล้วนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะตาโอ้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อ
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้วนะคะ FC เดินทางปลอดภัยเด้อเอ็ม
จ่าเอ็มก็จะเดินทางแล้ว
เราเจอกันใหม่ รถปริศนาออกจากพื้นที่
เดินทางพร้อมกันเลยคุณตาก็จะออกเดินทางกลับเหมือนกันนาแก
จากพื้นที่แล้วรถปริศนานะฮะนี่
จ่าเอ็มก็จะกลับอะไรนะ
นี่
เอาทำไมใส่เสื้อตำรวจ
นี่นะ
นี่ไงจ้ะ ตัวทันแล้วลงก็ตั้งแต่ตรงนั้น แต่เนี้ยกลับเย็น หอบเสื้อผ้าอะไรกระเป๋าอะไรมาน่ะ
ยัดใส่กระเป๋า
โอ้กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
ลาแล้วทุ่งนา ของเรา <laughs> เดี๋ยววันศุกร์เดี๋ยว
ฮะ
ครับ
วันศุกร์ก็เจอกันเดินทางปลอดภัยจ้าจ่าเอ็ม
เอ้ยเมื่อไรจะขับได้กับเขาเนาะเราจะได้ออกศึก
ป้าก็ไปเรียนสักอาทิตย์หนึ่ง แหมทุกวันนี้มันมีเรียนได้ทุกอย่างไม่จำกัดอายุ
ไม่ต้องจัดเลย60ก็ไม่ได้ขับรถ
เหรอ โอ้70ตา72ยังขับมอเตอร์ไซค์มาได้เลย
อันนั้นเขาขับมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs>
มอเตอร์ไซค์ขับได้หมด
โอ
เดิน้ทางกลับแล้วบุคคลสำคัญ
เดินทางกลับแล้ว
ต้องเป็นต้องมีต้องเป็นสักวันแล้วเราต้องขับได้แบบนี้ขับไปขับมาขับมาขับมา
เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแล้ว
ฮะกุญแจรถกระบะของลุง
เออ เสร็จแล้ว
จ้าจ้า
เดี๋ยวย่าออกมาให้ย่า
ไปแล้ว
ย่ามาพอดี ย่าเจอแล้วก็
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้คุณตาก็มาจากเดินทางมาจากนาแกนะคะ มากราบไหว้ขอพรองค์ปู่นะคะ
นะโม
นี่ไง ตรงนี้ไม่ตัง
โอ้
เตี้ยเกินไป ถ้าอยากขึ้นตาอยากขึ้นไปข้างบนก็ได้นะคะ
ครับ
เดินดูได้ค่ะ แล้วตาขี่รถอะไรมาคะตา
มอไซค์
โอ้คุณตาทำไมแข็งแรงแท้
230 โล
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
72
โอ้72ยังแข็งแรงอยู่เลยเคยเป็นหมอลำหรือเปล่าคะ หน้ายังใสแจ้วเลยเนาะขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากนาแกยังได้เลย ขึ้นไปเที่ยวชมดูข้างบนได้ค่ะตา
230 โล
230 กิโล นั่งมอเตอร์ไซค์มา
แต่รองเท้าขึ้นได้ไหม
ได้ค่ะแล้วก็จะขี่มอเตอร์ไซค์กลับอีกบ่คะตาโอ้มันจะไม่มืดบ่คะ
ไม่มืด
โอ้สุดยอดเลยเนาะ แข็งแรง ยังหนุ่มยังแน่นยังแข็งแรงอยู่เลย60 กว่าแล้ว
72
72แล้วว้า
ปีเดียวกับพระถา
อ๋อ
จำวันจันทร์
ค่ะ ขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ถ่ายรูปได้ค่ะตาแดดร้อน เอาร่มไหมคะตานี่ไงร่มนี่ นี่ร่มเอาร่มให้แดดร้อนโพด เดี๋ยวเอาร่มให้ค่ะ ตาตามสบายเด้อไม่ขึ้นด้วยเด้อแดดร้อน ตามสบายเลยค่ะตา
วันจันทร์อยู่
ค่ะ
ประจำวันจันทร์
อ๋อวันจันทร์สีเหลือง นั่นแหละค่ะ ค่ะ วันจันทร์สีเหลืองอังคารสีชมพูสีเขียววันพุธค่ะ ถ้าตาอยากได้ จุดธูปอีกก็ได้นะคะจุดธูปพญานาคประจำวันเกิดก็ได้นะคะเอาอีกไหม อ่ะค่ะเดี๋ยวเอามาให้ค่ะ คาถาก็ตามป้ายนี่เลยเด้อค่ะ
ดูในยูทูบก็ได้ ใหญ่โตกว่านี้
อ๋อดูใน YouTube มันขยายค่ะ
ขยาย
ค่ะ คุณตาท่านเป็น FC นะคะกกอกก็เคยไปนะคะ กกอกก็เคยไป2-3 ครั้งตาบอก แล้วก็มาที่นี่ก็มา ครั้งที่2แล้วนะคะ ตาเกิดวันจันทร์ก็เลยจะบูชา องค์พญานาควันจันทร์ประจำวันเกิดนะคะ โอ้คุณตาเก่งเนาะ ขับรถมาถึงนี่เลยนะคะ ด้วยแรงศรัทธานะคะ ขับรถมาจากนาแก มาถึงวังปู่ แล้วก็จะขับรถกลับอีก แดดร้อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป ให้ตา จุดเอาเอง วันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ ตอนนี้เราก็รอนะคะ รอน้ำปลาร้านะคะ เตรียม พร้อมรอ เห็นบอกว่าจะมาถึงตอนนี้แหละค่ะ มาถึงตอนช่วงเที่ยงๆนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะ ก็ยังไม่มา ยังมาไม่ถึงนะคะ เตรียมแพ็คของนะคะ พอดีไป เสือกับ จ่าเอ็มไปซื้อพาเลทมาเอาลงเรียบร้อยแล้ว โอ้ท้องฟ้าแจ่มใส เห็นบอกว่าพายุจะมาฝนจะตก ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ตกแล้วล่ะ ดูท่าทางแล้วน่าจะไม่ตกแล้วล่ะ ฝน แดด ดอกไม้ก็แห้งเหี่ยว แดดแรงแรง คุณตาแกก็ขึ้นไปลอด ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรกับองค์ปู่
ไหนคอกงัวอยู่ในคอกงัว
คอกวัวบอกคะตา อยู่ท้ายทุ่งนู่นค่ะ <laughs> แสดงว่าตาก็ดูให้อยู่เนาะ ที่บ้านคุณตาเลี้ยงไหมคะ
เลี้ยงลูกชายเลี้ยง
อ๋อ ลูกชายเลี้ยงงูอยู่เนาะ ว่าผู้ไทยนี่เนี่ยเนาะ แล้วคุณตาจะไปไหมคะ หรือว่าจะกลับ คุณตาซิเมอร์เลยบอกหรือว่าสิไป
บ่ไป
อ๋อ เพราะว่า ค่ะ ตาเคยไปอยู่ไปแล้วค่ะ
ไปอยู่
นั่งพักก่อนก็ได้ค่ะ
ธรรมดา
หรือว่าจะกินน้ำไหมคะ เดี๋ยวจะเอาน้ำมาให้ หรือจะไปเล่นตรงนู้นก็ได้ปะ
ไปตรงนั้น
จ้ะปะไปนั่งพักหายเหนื่อยก่อนค่อยไป
ไม่ใช่นะ
คะ ย่างไปรถตานี่ทางอยู่พี่ เออทางอยู่นี่แหละ ไปกินน้ำก่อน แดดมันหอนอยู่ นี่ไปทางนี้ตานี่ย่างไปนี่นี่
นี่มอเตอร์ไซค์จอด
อ๋อมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่อ่ะสิเอามอเตอร์ไซค์แล้วสิไปเลยบ่ อุ้ยดอกบัวบานแล้ว ดอกบัว โอ้ คอสมอส งามขนาดเลยเนาะ ออกทุกเม็ดอ๋อ อ๋อค่ะ เขาไปอยู่พิษณุโลกแล้วค่ะ ค่ะ โอ้ ตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้มาเลยเนาะ สุดยอดเลย มาแต่ละเธอกับขี่มอเตอร์ไซค์นี้แล้วบอกมานะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
โอ้สุดยอด
แต่ฮอดวัดด้านพระอินทร์ไหน
ไปนั่นถึงวัดด่านพระอินทร์เลยเนาะ
มอเตอร์ไซค์ ไปฮอดกระบิน จังหวัดกระบินก็ไป
ฮะ
600 กว่ากิโล
จังหวัดยังก็
กระบิน
กระบิน
บุรี กระบินบุรี
อ๋อไปหาลูกหาหลานบอก
ไปบวชตอนนั้นไป
อ๋อสาธุ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ลมพัดเย็นๆ โอ้บรรยากาศดีแท้